เข้าสู่ EP ที่ 2 ค่ะนะคะสำหรับการศึกษาดูงานที่ ศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพานนะคะ อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครนะคะ ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ ทางคณะเรามากันทั้งหมดนะคะ เด็ก 82 คนนะคะ รวมทั้งครูและเจ้าหน้าที่รวม 20 กว่าท่านนะคะ พากันมาแล้วก็ดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดนะคะ ฉะนั้น พ่อแม่ผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เห็นไหมคะ คุณครู ดูแลกันอย่างแน่นหนาเลยทีเดียวนะคะ แทบจะแบบว่า 4-5 คนต่อครู1คนเลยนะคะ เราก็เดินกันไปแบบนี้แหละค่ะ ตรงนี้ก็คือเราจะพากันเดินเข้าไปดู สัตว์ที่อยู่ข้างในนะคะ เป็นสัตว์แบบว่า เป็นประเภทหมูป่าเนาะที่จะอยู่ในสุดนะคะ ก็อันนี้พากันเดินเข้ามาเด็กก็ตื่นเต้นนะ เป็นเพราะว่าเป็นสถานที่ที่แปลกใหม่ใช่ไหมคะ เด็กไม่เคยมาเนาะ เด็กๆหลายๆคนส่วนใหญ่เลยแหละนะคะ ไม่เคยมาเนาะ ถามเด็กๆว่าสนุกไหมสนุกนะคะ <laughs> เป็นอะไรที่เป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะ ได้ดูได้เห็นสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติแบบจริงๆเนาะนอกห้องเรียน นะคะ ก็1ปีมีครั้งหนึ่งนะคะ ที่จะแบบว่าพาออกมาแบบนี้นะคะสำหรับเด็ก3ขวบขึ้นไปนะคะ ส่วนเด็ก2ขวบก็เดี๋ยวปีหน้าได้มานะคะ ปีหน้าได้มาแบบนี้นะคะ นี่ นำโดยหัวหน้าสำนักปลัดของเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เด็กๆเราได้มีประสบการณ์ใหม่ๆนอกห้องเรียนนะคะ
ไปลูกไปไป
ยิ้มค่ะยิ้มค่ะยิ้มค่ะเย้
คุยจะจับถือไนตี้
สนุกไหมคะเด็กๆ บ๊ายบายกล้องบ๊ายบายกล้องเร็วๆบ๊ายบาย บ๊ายบาย
น้องไว้ย้ำมาหน่อยลูก เดินตรงกลางลูกตรงกลาง
ทำหน้าให้มันมันๆหน่อยลูก
โอ้เราเป็นเกียรติ อันนี้นะนินเรามีอเมซอนเป็นของตนเอง ไปลูกพัตเตอร์ ไป
ระวังพลาดนะคะ กลัวเด็กพลาดค่ะ
อ๋อกลัวเด็กพลาด นี่นะคะ ก็เป็นเหมือนลักษณะของการผจญภัยอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคน เพราะว่า เนี่ยมีความตื่นเต้นของการที่แบบเดินข้ามสะพานแขวนอย่างนี้นะ เด็กๆก็จะแบบว่าอุ๊ยกลัวแล้วก็ตื่นเต้น แต่ว่าก็สนุกไปด้วยนะคะ แล้วก็การ safety เด็กๆนี่ดูนะคะ <laughs> ดูแล้วคุณครูจะเยอะกว่านักเรียนอีกนะคะ ก็ช่วยๆเด็กๆลงบันไดนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขายัง ต้องใช้ความระมัดระวังเยอะนะคะ ก็ต้องใช้ครูใช้เจ้าหน้าที่เยอะหน่อยนะคะ กับเด็ก 82 คนนะคะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสำหรับเด็กๆนะคะ แต่ว่าการไปของเราก็ไม่ได้มีจุดเสี่ยงอะไรมากมายนะคะ ก็คือจะเดินตาม สะพานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ค่อยได้แตกแถวไม่ค่อยได้แตกกลุ่มออกเท่าไหร่นะคะ ก็ สบายๆนะคะ เด็กก็ได้ชื่นชมบรรยากาศริมทางไปเรื่อยๆนะคะ เหนื่อยก็พักนะคะ มีจุดพักให้อยู่ให้ หยุดชมเยอะแยะเลยนะคะ มีร่มไม้ชายคาแล้วก็วันนี้โชคดีนะคะ ไม่มีแดดนะคะ ไม่มีแดดก็คือแบบว่า พอดีแดดลำไรลำไรนิดนึงนะคะครึ้มๆฝนจะตกด้วยซ้ำนะคะ ก็กำลังดีก็คือเราไม่ร้อนนะคะ เด็กๆก็เดินชมธรรมชาติแบบสบายใจเลย มาถึงจุดนี้เราก็จะไปป้อนหญ้าให้กับแพะนะคะ ก็พาเด็กๆไปดูแพะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นกวางนะคะ